ใส่กำไรหน้าผมเลยนะ ดูเด็ดูความเงาเนี่ยใส่มากี่เดือนแล้วเนี่ยยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย วันนี้พี่ชายคนมาอยากมาป่ะ อ่ะพี่ชายไม่ต้องเลยกลับไปคุยไปชมบรรยากาศนะอ่ะโอเครถคันไหนอาจจะไม่เจ็บไม่จบไม่จับประกบไม่จบกับใคร จะได้โชคดีมากเป็นการค้าการขายทำธุรกิจต่างๆจะประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองขอให้มีใครเรียกทรัพย์ด้วยนี่เขาเรียกพี่หมอสาริกามหามงคลนะเอาในการซื้อแผ่นกำไรหน้ามงคลตรงนี้ที่มหาธิราบริพระจำพระพระใหญ่มีพ่อปู่ใหญ่ก็นี่งานหน้าแท้ผสม37เปอร์เซ็นต์นะหลวงปู่ศิลามานี่ ยื่นมือมานั่นแหละอ่ะจบเองนะสองร้อยบาทช่วยหลวงพ่อโถสองร้อยบาทให้เราดูเอง แล้วก็ไปดำเนินการเอง ไม่ต้องไม่ต้องมากเอาห้าร้อยคูณห้าร้อยพอจริงใหญ่ก็ใหญ่แต่ละดำแต่ละดีแต่ละความแต่ละดีแต่ละรวยแต่ละถูกหัวใหญ่รับรวยใหญ่เด้อเพียงโชคดีจ้าพอเหรออ๋อ นายการค้าการขายราบรื่นเมตตาสูงแคล้วคลาดปลอดภัยดีแค่นี้ก็พอแล้ว
อันนี้มาแก้บนเหรอครับผม
ครับผม
แก้บนเรื่องอะไรครับผม
เอ่อบนให้ได้งานนะครับผมให้ได้งานให้มีชีวิตดีขึ้น
อ๋อ
ก็ได้ได้สมหวังตามตามที่ตั้งใจก็เลยมาแก้บนกับท่าน ครับ
เห็นว่าได้งานใหญ่ด้วย
ครับผม
งานเกี่ยวกับอะไรครับผม
ก็รับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อ
คือส่งราคางานแล้วผ่าน ก็สองรอบแล้วสองรอบรวมรวมมาสองรอบทีเดียว
ครับก็เรียนเชิญพี่น้องที่เพิ่มเติมในวันนี้นะ
อ๋อ ขอสองรอบก็ได้สองรอบเลย
ครับผม
ท่านใดมาแล้วก็
แล้วงวดนี้ได้เท่าไหร่
อ่าก็เกือบเกือบล้าน
อนุโมทนาบุญด้วยนะสบายสบายๆนะ
อ๋อวันนี้เลยมาแก้บนเนาะ
วัดดอนใหญ่ของเรายินดีต้อนรับพี่น้อง
ครับผม
ครับผมขอบคุณมาก
ไม่ว่าจะ
ครับ
ครับ
ยากดีมีจนจะ
ครับครับ
สองแต่สองไม่เต็มอ่ะ
ความจำเป็น
มีให้เป็นปริศนาอีก
อันนี้อันนี้มันอาจจะไม่สะดวก ต้องเสียบนู่นเสียบนี่เสียบนั่นอันนั้นมันเสียบโป๊กเดียวใช่นะดูนะแบบนี้นะนะได้ทำบุญด้วย ได้ความสวยงามได้เรียกความดีด้วย ดีไม่ได้ปู่พระพุทธวันที่พุทธการที่สาวแต่งในน้ำสมเด็จพระพุทธเมตตามีความเมตตากรุณากับพี่สาวแล้วก็
วันนี้มาแก้บนเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
แก้บนเรื่องอะไรครับผม
ก็คือมาขอพี่ไข่แล้วก็ได้ ก็เลยกลับมาอีกรอบ นี่รอบที่สามรอบที่สี่ป่ะ รอบที่สี่
โอ้ได้สี่รอบแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มาทีไรก็มาบนประทัดแล้วก็ ไข่อะไรนะไก่แล้วก็
ชุดทหาร
ทหาร ก็คือได้กลับไปก็คือได้ แล้วก็กลับมาอีกรอบรอบที่สี่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าให้โชคมาสี่งวด
ใช่ ใช่ค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ เพราะว่าหนูมาครั้งแรกหนูก็ได้ ก็เลยมาครั้งที่สองครั้งที่สามนี่คือครั้งที่สี่
อ๋อ ได้ทุกครั้งเลย
ได้ ได้ค่ะ
สี่งวดติดเลย
ใช่ได้ก็ไปก็ได้
โอเค โชคดีมากเลย
ก็เลยกลับมาใหม่
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
สาธุ
ปลอดภัยปลอดภัยดีกว่า
อ่าสาธุ
จะไม่ไม่ปรับไม่ตามไม่ผลเลยหมายเลขนี้นะ
มันได้เลขเดียวกันนะ
เลขเดียวกันพี่
สองอัน
บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้วจริง ๆ นะเป็นเลขเดียวกันนะพี่นุ้ไม่น่าเชื่อนะ
เบจะได้ไม่ต้องเยอะ